สวัสดีครับวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk แน่นอนครับ โจไบเดนใกล้จะ step down ลงก่อนวันที่ ยี่สิบ มกราก็พยายามจะเร่งชัยชนะของสงครามกาซากับอิสราเอลระหว่างฮามาสนั้น จะมีข้อตกลงหยุดยิงแลกเปลี่ยนตัวประกันให้เสร็จสิ้นก่อนยุคสมัยของโจไบเดนไม่ต้องให้ทรัมป์มายิงชิงความได้เปรียบไป ขณะเดียวกันเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนั้นทรัมป์ก็นัดปูตินไว้คุย เพราะอย่าลืมว่ายุคสมัยของโจไบเดนวาระสุดท้ายนี้ในแค่หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ sanction น้ำมันรัสเซียไม่ให้ส่งออกให้กับทั้งอินเดียและกับจีน นี่คือภาพผนวกของวาระสุดท้ายของโจไบเดนสร้างความวุ่นวายและออกกฎเกณฑ์ของ การที่ NVIDIA จะส่งชิปออกและไปให้กับจีน ได้ประกาศใช้ทันที ท่านั้นกลับมาดูเรื่องของ ยี่สิบ มกราหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาแล้วอะไรจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แก้ไขปัญหาเรื่องของภาวะ ของคาร์บอนเครดิตที่ทรัมป์อาจจะออกมาอีกไหม ถอยออกมาจาก แฟรงก์ของฝรั่งเศสที่เขาตกลงกันที่โจไบเดนพยายามทำโดยจอห์นแครีนั้น ที่เป็นทูตพิเศษ ขณะเดียวกันในเรื่องของภาษีการค้านั้นแน่นอนครับ tariff ทรัมป์จะประกาศขึ้นอย่างจริงจังแต่ โจไบเดนได้ประกาศขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศจีน ของเม็กซิโกกับแคนาดาก็ให้กับทรัมป์จัดการเอง นี่คือภาพผนวกทั้งหมดในภาวะเศรษฐกิจสร้างความวุ่นวายและเงินเฟ้อกลับขึ้นมาอีก เพราะเฟดนั้น มีความวิตกและอาจจะหยุดยั้งกันขึ้นดอกเบี้ย อย่างเก่งก็ ลงได้เต็มที่ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ฉะนั้นทรัมป์ก็คงไม่ยอมแน่นอนในภาพผนวก เพราะทรัมป์จะลดภาษีให้กับ corporate tax ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดดอก ภาษีของชนอเมริกันที่ทำงานให้ถูกลงอีก เสียน้อยๆ นี่คือภาพผนวกนะครับ และสร้างปัญหาของภาวะเงินเฟ้อแน่นอน นี่ภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตลอด สี่ ปีของโดนัลด์ทรัมป์และสงครามการค้าจะเข้มข้นอย่างไร แน่นอนภูมิภาคทั้งยวงทุกคนกำลังรอดูในนโยบายดังนั้นความวิตกกังวลและสกุลดอลลาร์นั้นก็แข็งอยู่ระหว่างร้อยเก้าร้อยสิบเช่นเดียวกัน และบังคับใครที่ไม่ใช้ดอลลาร์จะเจอภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือคำขู่กับพวก บิตประเทศทั้งหลายอยู่ ที่จะใช้ trading ด้วย digital currency กัน นี่คือภาพรวมนะครับของภาวะเศรษฐกิจโลกทั้งหลายเราต้องติดตาม แต่ถ้าใช้จริงๆของทรัมป์จะสร้างความวุ่นวายมาก และภาวะเงินเฟ้อจะเข้มข้น เพราะท่ามกลางเฟดนั้นไม่สามารถ withdraw เงินออกมา ซึ่งปั๊มเงินออกมาตั้ง เก้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ตั้งแต่สมัยโอบามาต่อเนื่องมาจนถึง ทรัมป์แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงกับโจไบเดนสร้างปัญหาภาวะขาดแคลนงบประมาณมากมายมหาศาลนะครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับละแน่นอนครับ ยุคทรัมป์เคยสร้างขึ้นไปถึงสมัยโควิด จากหนึ่ง trillion ขาดดุลขึ้นไปถึงสาม trillion แล้วก็ลดลงมาสมัยโจไบเดนเหลือ หนึ่งจุดแปดจนทรัมป์จะลดภาษีอีกทุกอย่างนะครับ จะทำให้ ตรงนี้กลับขึ้นไปใหม่ สองเปอร์เซ็นต์ถึงสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์อีกรอบหนึ่ง นี่คือหายนะของเศรษฐกิจในอนาคตของอเมริกาอยู่ดี ฉะนั้นจีนถึงไม่แปลกใจนะครับ จีนครองเงินสดดอลลาร์ไว้เยอะ ก็เลยฉันปล่อยกู้ด้วยสกุลดอลลาร์กับประเทศที่ยากจนไม่เป็นปัญหา ฉะนั้นยิ่งจะทำให้อนาคตสกุลดอลลาร์นั้นเสื่อมค่าลงแน่นอน เพราะโดยภาพรวมเกมก็คือเกมการเมือง กลับมาดูให้ดี asset allocation นะครับ จากนี้เป็นต้นไป เพราะเศรษฐกิจของยุโรปอ่อนแอลงแน่นอน ต้องซื้อน้ำมันและแก๊สจากรัสเซียนั้นไม่มีอีกต่อไป ก็จะต้องซื้อจากอเมริกาแพงขึ้น สี่ เท่า นี่คือภาพผนวกของอุตสาหกรรมของ อี ยู ที่ได้ล่มสลายลงไป โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างเยอรมันกับฝรั่งเศสนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ อี ยู นั้นก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันของอเมริกาถึงแม้ขึ้นมาก็ดี แต่จะเกิด bubble ฟองสบู่เหมือนปี สองพันห้า แล้วมาเกิดขึ้นในปี สองพันแปด หรือไม่ ที่ทุกคนกำลังหวั่นวิตกว่าจะเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ต่อเนื่องมาแล้วต่อด้วย ยี่สิบห้า แล้วจะในอีก สาม ปีข้างหน้าคือ สองพันยี่สิบแปด นี่คือภาพผนวกของเศรษฐกิจโลกทั้งหมดที่เราต้องเฝ้าระวัง แต่การเติบโตและการลงทุนของ Fund Manager ต้องตัดสินใจแม้แต่ Hedging Fund นะครับ ธุรกิจที่ยังเติบโตแกร่งในรอบของโดนัลด์ทรัมป์จะเป็น Financial Banking แล้วก็อุตสาหกรรม Supply Chain Chip Semiconductor และอุตสาหกรรมในอนาคตคืออุตสาหกรรม อี วี รถยนต์ไฟฟ้า หลังจาก สี่ ปีของโดนัลด์ทรัมป์แล้ว ยังไงซะคาร์บอนเครดิตก็ต้องเกิดขึ้น ภาพผนวกของสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ต้องปรับพอร์ตปรับมุมมอง แม้แต่ healthcare ของสมัยโอบามาทรัมป์ก็ยกเลิก ภาพรวมทั้งหมดจะช่วยเหลือชาวอเมริกันในเรื่องของ โครงการสุขภาพ healthcare อย่างไร กลับมาดูให้ดีนะครับ นี่คือภาพรวมที่ไม่ต้องให้ละเลยที่ผมกล่าวนำและมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเชิญชวนนะครับ กลับมาดูกันปรับพอร์ตสำหรับ ตลาดหุ้นไทยและภูมิภาคอาเซียนทั้งหมด และการเมืองของแถบนี้ทั้งหมดที่จะเป็น กำหนดในการชี้นำของตลาดทุนตลาดหุ้นในแถบ Southeast Asia ทั้งหมด ฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับนักวิเคราะห์ต่างๆ ก็overweight ในสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์ทุ่มหลายอย่างและปรับตัวเร็วมากในข้อกฎหมาย อย่างที่จะใช้ในเครื่องแบงก์กับ ไอ ซี ที ของบริษัทสื่อสารที่โดนแฮ็กและโดยประชาชนแบงก์ต้องรับผิดชอบพร้อมกับบริษัทเหล่านี้ที่ถูกดูดเงินโดย call center นี่คือภาพรวมและไทยก็กำลังจะใช้เช่นเดียวกัน แม้แต่ global minimum Rate เช่นเดียวกันนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งบริษัทไทยก็ต้องโดนกระทบหลายบริษัทใหญ่ที่ผู้ส่งออกและ globalization ทั้งหมดในการ asset allocation เยอะแยะ อย่างเช่น Delta หรือกลุ่มเก้าหรือกลุ่มปตทใครจะมีผลกระทบหรือไม่ในเครื่อง global minimum rate นี่คือตัวแปรตัวปัญหาเท่านั้นเอง แต่จังหวะที่ consolidate ปรับฐานอยู่ ไม่ว่าจะกลุ่มของ sector banking และกลุ่มของ ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทนเกา จี พี เอส ซี บี จี แล้วก็กลุ่มของนายยนต์ครับ อุตสาหกรรม อี วี ทั้งหมดที่ต้องใช้พลังงานมากมายมหาศาลแล้วก็น้ำด้วย และกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ชิปทั้งหมด Delta Qualcomm Hana เค ซี เลือกการลงทุนจากนี้เป็นต้นไปนะครับ แน่นอนครับ Consolidate แล้วจะจำยืนอยู่ได้ใน คิว หนึ่ง ที่ พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยยี่สิบ และในครึ่งปีหลัง จุดจบ first half น่าจะยืนอยู่ที่ พันสี่ร้อยยี่สิบ พันสี่ร้อยห้าสิบ จุด และดูครึ่งปีหลังเป็นต้นไปด้วยเงินทุนยังไงไหลบ่ามา over emerging market และเฉพาะ Southeast Asia ซึ่งยังไม่มีใครถูก underweight นะ มีแต่ neutral กับ overweight เท่านั้นเอง รวมทั้งประเทศไทยอยู่ในภาวะของ neutral เลือกการลงทุนนะครับ เงินทุนเคลื่อนย้ายมาแน่นอน จากการจับสัญญาณแล้ว เชื่อว่าดอลลาร์แข็งสภาพเงินอ่อนแอแถบนี้ทั้งหมดรวมทั้งไทยบาทด้วยทะลุสามห้าบาทได้นั้น ก็เป็นจังหวะ opportunity แหละครับ เลือกการลงทุนเป็นต้นไปจากนี้เป็นต้นไปนะครับ สวัสดีนะครับ และยังไงก็ชื่นชมจะติดตามผมให้scoring ด้วยนะครับ สวัสดีครับ